โอ้ยหลับสบายเลย สามตัว
ข้าวมื้อเดียวอ่ะ
บิ๊กบึ้ม
กินข้าวมื้อเดียว เขากินแต่อาหารเม็ด
เชิญชมหมูยักษ์ได้ที่นี่ หมูใหญ่ยักษ์
อยากเข้า
กี่กิโลครับผมเนี่ย
ผักบุ้งนี่แต่ทุกมาให้กินทีหลังแล้ว
โอ้สามตัว
แรก
มันเริ่มเลย
ตาม
ที่วัดบางคลานนะครับผม
เกลียดนกเก็บ
หมูใหญ่สามตัว
นี่นั่น
กี่กิโลเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยโล
ก็ไม่เคยเก็บเหมือนกันนะ
ตัวละห้าร้อยโล หลับปุ๋ยเลย
ไม่รู้ว่ากบ
โอ้โหห้าร้อยโล
ฉันมามา
มีสามตัวครับผม ว่างๆมาเที่ยววัดบางคลานหลวงพ่อเงิน ก็มาซื้ออาหารให้
ก็เก็บไป
นะครับ
ผักหญ้า
ซื้ออาหารให้
เหลือนะแต่
กินกินหมู โอเคครับ